ในสถานการณ์โรคระบาดเช่นนี้ทำให้ไต้หวันมีผู้อยู่ในข่ายต้องกักตัวในบ้านเพื่อรอดูอาการว่าติดเชื้อหรือไม่เป็นจำนวนมาก โดยทั่วไปแล้วผู้ที่ทำหน้าที่เฝ้าติดตามคนกลุ่มนี้คือผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านของแต่ละชุมชน ไม่ว่าชุมชนจะมีขนาดใหญ่หรือเล็ก มีผู้ต้องกักตัวในบ้านภายในชุมชนจำนวนมากน้อยเท่าไหร่ แต่ชุมชนหนึ่งจะมีตำแหน่งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเพียงหนึ่งคนเท่านั้น ซึ่งจะต้องทำหน้าที่จัดส่งถุงยังชีพและอุปกรณ์ป้องกันโรคไปให้ คอยโทรศัพท์สอบถามติดตามอาการของผู้ถูกกักตัวทุกเช้าเย็น ตรวจสอบว่ามีการลักลอบแอบออกไปนอกบ้านหรือไม่ ไปจนถึงคอยปลอบขวัญคนในครอบครัวของผู้ถูกกักตัวที่รู้สึกเป็นทุกข์ไม่สบายใจ เรียกได้ว่าเฝ้าทำหน้าที่เกือบตลอด 24 ชั่วโมง ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านจะต้องทำหน้าที่โทรศัพท์ติดตามสอบถามสุขภาพของผู้ต้องกักตัวในบ้านนั้นทุกวัน บางครั้งจะใช้วิธีวิดีโอคอลเพื่อดูว่าผู้ถูกกักอยู่ในบ้านจริงหรือไม่ และคอยย้ำเตือนว่าห้ามออกจากที่พักอาศัย รวมถึงกฎระเบียบข้อปฏิบัติต่างๆ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านรายหนึ่งในนครเกาสงเปิดเผยว่า มีลูกบ้านในชุมชนของตนที่อยู่ในระหว่างกักตัวในบ้านประมาณ 70 คน ภารกิจหน้าที่ของตนไม่ได้อยู่แต่เพียงในสำนักงานเท่านั้น ต้องแบ่งเวลาออกไปขับขี่รถจักรยานยนต์ จัดส่งถุงยังชีพและอุปกรณ์ป้องกันโรค และสแตนบายรับโทรศัพท์ตลอด 24 ชั่วโมงอีกด้วย รายงานโดยกัญจยากฤษยาคม ทีมข่าว RTI